สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหอยจูบถลาตมครับ มื้อนี้เฮามาเบิง วิธีการคอนละมันครับพี่น้อง ว่าคอนแนวไหน ครับวิธีการของผมก็คือใส่ห้างคอนครับประหยัดคนประหยัดเวลาและได้งานเร็วครับนี่คือคอนเซปต์ของการเฮ็ดในมื้อนี้ครับไปเบิ่งน้ำมันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่แรงงานหนึ่งคนครับหนึ่งคน มื้อหนึ่งก็สิตัดได้อยู่ประมาณ นี่แหละครับเต็มเทรลเลอร์นี่แหละ ก็สิปลูกได้อยู่ที่ ประมาณสิบสองถึงสิบสามไร่นะครับ นะครับ ประหยัดเวลาครับพี่น้องครับ ประหยัดเวลาแล้วก็ได้งานเร็วนะครับ มันก็ดีกว่าสมัยก่อนครับพี่น้องมานั่งเอาผ้าเอามีดตัดทีละท่อนทีละท่อนนะครับเดี๋ยวนี้ยุคใหม่แล้วครับพี่น้อง ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วิธีการนี้ผมก็ได้ทดลองมาสองสามปีแล้วครับถือว่าได้ผลครับพี่น้อง ได้งานเร็ว ได้งานเร็วได้งานมากประหยัดคนประหยัด เวลานะครับ ห้างหนึ่งนี่ใช้เวลาบ่ถึงนาทีพี่น้องประมาณนาทีหนึ่งครับตอนตัดนะครับ ตัดรอบหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ สามสี่กระสอบครับนี่ หนึ่งห้างครับ นี่ครับ กองไว้ ที่กองไว้อยู่นี่ครับพี่น้อง ได้งานเร็วครับแบบนี้ บ่เสียเวลาครับ ว่าสมัยนี้เขาต้องเฮ็ดให้มันทันเวลาครับทันฟ้าทันฝนพี่น้อง วิธีการเอาใส่ครับนี่ พี่น้องเบิ่งไว้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อ เป็นแนวทางครับ นี่ครับเลี้ยงไว้อันนี้ผมซ้ำไว้วาง อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ วันอาทิตย์กว่า ห้าปงแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ท่อนพันธุ์เฮากะสิสดอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นลำพันธุ์สดตลอดเวลาเวลาเขาไปปลูกอะโอกาสเกิดกะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับ วิธีการโอกาสเกิดนะครับ ลำมันตรงดีครับพี่น้อง ตัดได้ ท่อนพันธุ์กะสิประมาณ อ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าเส้นนะครับนี่ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเส้นก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเวลาตัดท่อนพันธุ์ เพราะว่าถ้า สั้นก็นี่ ก็ เสี่ยงต่อการถูกแดดเผานะครับถ้ายาวก็นี่มันก็สิ้นเปลืองนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเส้นนะครับท่อนพันธุ์ท่อนหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนตัดครับพี่น้องครับ